หนีจากโรงงานสุดสยองที่มีตัวเมือกสีเขียวที่ต้องบอกว่าทั้งน่ากลัวแล้วก็น่ามึนด้วย เกมนี้มันจะเขียวไปไหนก่อนจะเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้กัน เพลงจะมันไปไหน <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับป่ะ เราไปเริ่ม แมปของเกมนี้เลยดีกว่า ชื่อว่าหนีจากตัวเมือกครับทุกคน <laughs> โอ้แต่เพลงมันมากเลยอะแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนว่ามันแบบ มีปิดเพลงอะไรบ้างหรือเปล่า เพลงพี่จะดังไปไหน ดังไม่พอมันอีก โอ้โหอ่ะมันไม่มีให้ปิดเพลงหมดทุกคน โอ้ใส่เพลงมาได้มันมาก อ่ะโอเค ได้แฉลงมาละ ไปกันเลยดีกว่า โอเค โดดข้ามแป๊บ เรียบร้อย ผ่านละ โอ้โห เพลงอย่างมัน อ่ะโอเค มีกระโดด โอเค เพลงมันเกิน อันนี้น่าเป็นห้องทดลองแบบสารแบบนิวเคลียร์หรือเปล่า โอเค อยู่ซะดีเพลง มันอยู่ข้างล่างทุกคน เฮ้ย เราต้องเอานี่ลงก่อน โอเค ระเบิดเสร็จ เราต้องเดินอ้อม เดินอ้อม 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 โอ้โห มันไล่มาแล้ว โอ้ย ทันหรือเปล่า โอเค เกือบโดน ห้ามเหยียบสีเขียวนะครับ อย่าหล่นลงไป โอ้โห หล่นลงไปได้เดินอ้อมใหม่แน่ โอเค <laughs> อันนี้น่าจะให้หลบสารสีม่วง เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย อ่ะ เหยียบถังไว้ก่อน <laughs> ลืม เฮ้ย โอ้โห กาจังหวะไม่ดีเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย เสียดาย จบเลย เอาใหม่ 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 โอ้ยเรียบร้อยผ่านพอดี เกือบไปแล้ว แอบยากแอบยากอยู่อันนี้ขึ้นร้อยโอ้โหหลบเลเซอร์ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ต้องมองข้างบนด้วยเรียบร้อยตัวขาด <laughs> เครื่องยิงจรวดมาบังจอเฉย เฮ้ยหลบ หลบไม่ทัน เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย ฟันตัวขาดอ้าวเริ่มมาก็ถึง ติดตัวงี้แล้วทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาดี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 เอาดีดีเอาดีดี โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เช <laughs> เกือบเกือบเกือบโอ้โหอะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหว่าแล้ววิ่งแข่งกับมัน ก็ว่าอยู่ตัวอะไรมันมองว่าโอ้โห คึ้มเชียร์ภาพ ต่อไปก็กระโดด โอ้โหตัวกลิ้งตัวกลิ้ง โอ้โหกระเด็น หนหน้าปักพื้น ดีที่รอดมาได้ ปึ๊บ อันนี้ไปไหนต่อ เดี๋ยวกันนะ อ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอเคนึกว่าตอนแรกนึกว่ากระโดดหลบ ปึ๊บไอ้ที่เป็นเหลืองๆตัดดำนี่ต้องให้เรามันเป็นจังหวะกระโดดนะครับ ถ้าไม่โดดอาจจะตก โอ้โหเกือบ โอเค เอ้ยไปขอจุดแดงก่อนจุดแดงจุดแดงจุดแดง เอ๊ะ เฮ้ยหลบหลบหลบ เอ้ยอี อุ้ยเฮ้ยจริงๆมันเหมือนง่ายนะแต่ไปยากเฉย โอ้โหนิดเดียวก็โดน เอ้ยเอาแล้ว ไม่น่าไปเดินทะลุมันเมื่อกี้ เฮ้ยติดยากแล้วอ่ะ ไปยากซะแล้วไปยากซะแล้ว หลบหนึ่ง หลบสาม นี่จะหลบสอง โอเค เดินไปชนหน้ามันเฉยเอาใหม่เอาใหม่ หวุดหวิด โอเค โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบ โอเคผ่านแล้วอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยหล่นมาเจอมันพอดีเลย เฮ้ยนึกว่าไม่พ้น <laughs> ไม่พ้นว่ะ เอาใหม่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  โอ้ยเกือบ เอ้ยแมปนี้สนุกอ่ะ <laughs> เรียบร้อยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยสนุกนะแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ อย่างไรก็สนุกกว่าไอ้หนีออกจากคือแบบแมปมันมีความหลากหลายดี ถือว่าสนุกสนุกสนุก แต่เมื่อไหร่จะจบก่อนอันนี้อะไรถัง หลบถัง นี่เรียบร้อยตัวแตก <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค โอ้โหดนตรี smooth เชีย อันนี้พี่แบบว่าดู chill เนาะร้อยผ่านอีกถังก่อน โอเค อันนี้อะไรอ่ะ โอเค หลบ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 ให้ไว โอ้โห เกือบแย่เอาเอาเอา ยังจะไอ้นี่หล่นหล่นลงอีก อันนี้ไปไหน โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่รอด <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปให้สุดไปให้สุด <laughs> สุดเลย สุดที่ขาดครึ่งตัว โอเค อ้าว <laughs> หัวทิ่มก็บอก เมื่อกี้เหมือนมีลูกลาวาหรือเปล่าก้อนหินใหญ่ๆว่าแล้วเราต้องไป ฝั่งนี้ โอ้ยเนาะ มาไม่พัก ให้ได้หลบแป๊บ ปึ๊บ <laughs> โอ้โหดนตรีแบบเร้าใจมาอีกแล้ว <laughs> คืออะไรโอ้ ใครเป็นคนใส่เพลงอันนี้วะ นี่เรียบร้อย เพลงเสียสมาธิ โอ้โห จะรอดใช่ไหมเนี่ยถามจริง แล้วเดินมาไกลแล้วตอนเนี้ย ไปต่อไปต่อ มันจะให้เล่นถึงด่านที่เท่าไหร่วะเนี่ย ต้องมุมนี้แล้วครับเอ้ย เฮ้ยเรียบร้อย โอเคยังชั่วที่มันให้แบบมาเล่นตรงนี้โหถ้าเล่นตั้งแต่กระโดดเมื่อกี้นี่ น่าจะแย่ โอ้ย สภามันหายว่ะทุกคน อีก2แผ่นเท่านั้น โอ้ยเว้ยด่านนี้สนุกว่ะ แบบ ทำเสียวดิ อันนี้คือ รอให้สีเขียวมันหดลงครับ ดนตรีชิลใช่ ดนตรีชิลไปไหน โอเค <laughs> ดนตรี <laughs> ดนตรีอะไรครับเนี่ยเอาวิ่งเลยแล้ววิ่งเลยแล้ว เรียบร้อย <laughs> โอ้ อาเฮียว่องไว เกือบ เฮ้ยสีม่วงคืออะไร อ๋อเฮ้ยเขายังชั่วหน่อยรู้นี่ โอ้พอดีเป๊ะ ว่าแต่นี้เป็นอะไร หลบระเบิดเหรอโอ้โคตรแย่ โอ้โห โอ้โห แม่งโคตรหลบระเบิดอ่ะ อย่าให้โดนระเบิดด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแม่ง อันนี้หนีอันนี้ใช่ไหมโอเคจัดไป โอ้ยหนี โอ้ ว้าวกลิ้งกลิ้ง ดีน่าไม่ลงมา อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม Jump Power Speed เอา Jump Power แล้ว โอเค speed แล้วด้วย speed แล้วด้วย เอาให้หมดเอาให้หมดนี่ speed โอ้ speed ลอยไปไหนวะ เออเอาได้สองอันนี่เลย อ้าว แสดงว่า speed แม่งเร็วเกินเอาแค่ jump power ก็พอ โอเค speed เดี๋ยวมันจะเร็วเกิน อ้าว โอเคแสดงเอาต้องเอาสองอย่างละ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค <laughs> โอ้ยจะเร็วไปไหน จะเร็วไปไหนก่อนพี่ แหมแล้วโดดไม่พักเลยนะเมื่อกี้ ต้องคุม speed อีกอะนอกจากกระโดดแล้วอะ โอเค เอ้ย เซ็งเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้มาติดตรงนี้เฉย ใจเย็นใจเย็น เอ้า ไปเดินเร็วแบบดื้อๆๆคือแบบพอกดค้างอ่ะมันวิ่งเลยเว้ยทุกคน เอาแล้วไปยากซะแล้วตอนนี้ เสียดายโคตร โคตรไว โคตรไว เพลง ได้มาก เอ้า เอ้า โอ้โห จะรั่วเลยตอนนี้ อะไรครับเนี่ย เกมแม่งตอนแรกดูเหมือนง่ายๆนะ เอ้า ยังจะเดินลงไปอีกโอ้โห อ้าว หลุดไปเลยเฮ้ยจริงๆตรงเนี้ยมันไม่ยากนะ ทำไมมันทำไมมันดูยากวะ โอเค ต้องกระโดดแล้วก็มองอย่างนี้ด้วย โอเคครับ เรากำลังไปเรื่อยๆเลยทุกคน เฮ้ย เป็นร่อง เป็นร่องโอ้โหอะไรครับเนี่ยเกม เฮ้ยทำไมอยู่ดีเอาเดินเลย โอ้โหมาติดตรงนี้ ทางที่ไม่น่าจะมีอะไร แค่กะจังหวะดีๆอย่างเดียว โอเคครับ อาจจะดูมุมภาพแปลกๆหน่อยนะครับทุกคน สำหรับด่านนี้ เอาให้มันนี่ก่อน นี่ไง ขยายภาพเป็นจิ๋วๆเลยทีเดียว ให้มันได้อย่างนี้ นี่ เป็นภาพมุมกว้างไปเลยครับทุกคน มองเห็นชัดดี ลูกนี้ทำไมไม่แบบซูมเอาออกวะ มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย โอเคโหตัวจิ๋วเลยเราอ้าวอ๋อนั่นด่านสุดอ๋ออันนี้คือด่านสุดท้ายเหรอทุกคน อันนี้คือด่านสุดท้ายว่าและทำไมมันจังกัดจังหวะยากจัง เฮ้ย เราผ่านแล้วว่ะโอ้เกมจบซะที อะไรครับเนี่ย โอเค โห วันนี้ซอยยิกซอยยิก <laughs> วู้ ชนะแล้วว่ะทุกคน โอเคเกมจบแล้ว แหม แล้วไงต่อ เกมจบแล้วว่ะ ชนะอย่างนี้เลยคือตัดจบอย่างนี้เลย <laughs> โอเคครับนี่งั้นก็จบไปด้วยถ้วยแชมป์ สุดยอด โอเคครับยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โห กว่าจะผ่านกระโดดนี้ยาวมากทุกคน ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ